สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กนะคะ ที่ช่องหนูเล็กรถมือสอง อยู่กันนะคะ วันนี้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรี เขตกรุงเทพมหานครนี้เองนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะออกรถช่วงนี้นะคะ ติดต่อหาหนูเล็กได้เลยค่ะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 เบอร์นี้กด add ไลน์ได้เลยเพิ่มตรงหมายเลขโทรศัพท์นะคะ เป็นเบอร์ตรงนะคะ ถ้าลูกค้าจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะคะ รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าเอกสารที่ใช้ในการจัดไฟแนนซ์สามารถติดต่อหาหนูเล็กได้เลย หรือจะเป็นการนัดวันเวลานะคะ เข้ามาดูรถกันได้ บริษัทเพชรยนต์นะคะ เปิดทุกวันเลย ลูกค้าค่ะ เปิดจันทร์ถึงอาทิตย์กันเลยทีเดียว เก้าโมงถึงหกโมงนะคะ ลูกค้าสะดวกช่วงไหนติดต่อเข้ามาสอบถามได้ หรือลูกค้าที่แบบรอหลังเวลาเลิกงานนะคะ ก็นัดวันเวลามาได้นะคะ เซลล์จะอยู่รอ สำหรับวันนี้ตัวรถที่จะมารีวิวกันนะคะ เป็นในส่วนของตัวรถแบรนด์นิสสันนะคะ เป็นตัวนิสสันนาวาร่าคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะ เกียร์ manual เป็นตัวรุ่น สองจุดห้า นะคะ สปอร์ตนะ สำหรับคันนี้เนี่ยเป็นตัว สองจุดห้า ดี ดี ไอ นะ วี จี เอส Turbo นะคะ เลขไมล์คันนี้ สามหมื่นสี่พัน มาพร้อมกับราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะได้รถกระบะเอาไว้ใช้สักหนึ่งคันนะคะ นิสสันนาวาร่าถือว่าตอบโจทย์นะคะ ด้วยฟังก์ชันภายในที่ค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนรายละเอียดตัวรถคันนี้กันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ดวงไฟด้านหน้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนนะคะมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวไฟหน้านะคะ แล้วก็ไฟ daytime อยู่ในชุดโคมเดียวกันแบบนี้เลย ชุดเดิมแท้จากโรงงานนะ แล้วก็ตกแต่งด้วยตัววัสดุโครเมียมอยู่ในกรอบแบบนี้ด้วย กระจังด้านหน้าตกแต่งด้วยโครเมียมสองเขาเรียกอะไรสองเส้นนะคะสองเส้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวโลโก้นิสสันอยู่ตรงกลาง สลักคำว่านิสสันไว้ เลขทะเบียน สามทพุเท่าผอพึ่ง สามเก้าเก้าหนึ่ง คันนี้ยังไม่ติดจองยังไม่มีเจ้าของนะคะ ลูกค้าที่สนใจคันนี้จองเข้ามาได้เลย ในส่วนของตัวล้อค่ะ ล้อแม็กนะคะ จากโรงงานน็อตหกรูเป็นสี two-tone ยางนะคะ คันนี้ได้เป็นยาง Open Country นะคะ แล้วก็รหัสยางเนี่ยจะเป็น รหัส สองห้าห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปดช่วงล่างนะคะ
ในส่วนของตัวนะคะ
ช่วงล่างเขาก็สวยๆแบบนี้เลยนะ ตัวโช้คนะคะ เดิมจากโรงงานช่วงล่างแน่นๆนะคะ ตัวนิสสันนาวาร่าก็ถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งทนทานนะคะ อ่ะ ราวบันไดนะคะ สีดำนะคะ ขอบราวบันไดสีเงิน ลักษณะราวบันไดก็ริ้วรอยน้อยมากนะคะ ริ้วรอยน้อยมาก ถัดขึ้นมาเป็นในส่วนของตัวกระจกมองข้างครอบด้วยตัววัสดุโครเมียมค่ะ พร้อมกับตัวไฟเลี้ยวติดข้างกระจกแบบนี้ คันนี้ติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับกระจกบานเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ทุกบาน สติกเกอร์นะคะ ตัวกระจก มือเปิดค่ะ คันนี้เป็นโครเมียมทั้งอันนะคะ พร้อมกับตัวสติกเกอร์ที่ติดตั้งจากโรงงานเช่นกันนะ สองจุดห้า ดี ดี ที ไอ วี จี เอส นะคะ นี่คันนี้เป็นตัว Sport Tech นะคะ roll bar นะคะ roll bar เป็นสีขาวสีเดียวกันกับตัวรถพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะ ติดมาเรียบร้อย ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี เต็มลำยาวๆแบบนี้เลย นะพร้อมกับตัว ที่เปิดนะคะ ที่เป็นโครเมียมตรงขอบเขาก็จะครอบเป็นตัวพลาสติกพร้อมกับตัวกล้องถอย ที่ติดตั้งจากโรงงานเช่นกันนะกุญแจล็อกมีตรงนี้แล้วก็ตัวโลโก้นิสสันอยู่ตรงนี้เลย นะนาวาร่า กันชนท้ายนะคะ เป็นสีดำ ริ้วรอยน้อยนะคะคันนี้ริ้วรอยน้อยแม็กไลเนอร์นะคะ อ่ะก็ริ้วรอยน้อยเช่นกันนะคะรถรถไม่ช้ำนะคะสำหรับคันนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นรถปี สองพันสิบแปด แล้วไมล์วิ่งแค่ สามหมื่น กว่าโลเท่านั้น แล้วก็ไมล์แท้นะคะไมล์แท้ไมล์เดิมมาไม่ได้กลับไมล์นิสสันนาวาร่าที่ได้มาส่วนมากจะไมล์น้อยๆทั้งนั้นเลยนะคะไมล์หลักหมื่นนะคะราคาก็ย่อมเยา ภายในนะคะคันนี้ได้เป็น คุมโทนสีดำแผงประตูดำตกแต่งสีเงินเงาแบบนี้นะคะพร้อมกับตัวระบบเซ็นทรัลล็อกปรับกระจกด้านนี้ด้วยมือเปิดเป็นโครเมียมทั้งอัน อ่ะบานพับบานประตูนะคะประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็นตัว cab นะคะ cab เปิด open ได้แบบนี้เลย หัวน็อตต่างๆนะคะไม่มีสึกไม่มีหลอนะไม่มีรอยหมุน สีขาวนะคะสีขาวเดิมจากโรงงานคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเบาะหนังนะคะจากโรงงานเช่นกันเบาะเนี่ยจะเป็นสีดำ แล้วก็มีแถบขาวแบบนี้นะคะรูระบายอากาศ นะมีเพื่อระบายความร้อนให้ลูกค้านะคะแล้วก็ตัวพวงมาลัยคันนี้ก็ multifunction เรียบร้อยนะคะเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายได้เปลี่ยน channel เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลยพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้านะคะแล้วก็ได้ปุ่ม Engine Start ด้วยคันนี้นะคะได้หน้าจอนะได้หน้าจอ ทัชสกรีนนะคะนี่มีกล้องทงกล้องถอย แอร์ ก็ เป็นแอร์แบบอนาล็อกเนาะปรับได้สี่ระดับด้วยกันพร้อมกับตัวเกียร์ที่เป็นเกียร์ manual นะคะ เกียร์ manual แบบถุง ถุงเกียร์สีดำแล้วก็เดินตะเข็บสีขาว นี่ ช่องสำหรับใส่แก้วน้ำนะคะมีให้ ไฟบนหลังคาพร้อมกับตัว ที่ใส่แว่นกันแดดนะคะ ตัวดวงไฟนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวระบบแอร์นะคะทางเรามีการตรวจสอบ ดวงไฟดวงไหนไม่ติดนะคะเปลี่ยนให้แอร์ไม่เย็นนะคะเราดูแลให้อุปกรณ์ของเหลวน้ำกลั่นน้ำมันเครื่องภาษีพรบเราดูแลให้รวมไปถึงในส่วนของรายละเอียดตัวรถต่างๆลูกค้าอยากเพิ่มเติมอยากแก้ไขตรงไหนแจ้งเซลล์ได้เลยเซลล์เก็บรายละเอียดให้ลูกค้านะคะ นี่ เบาะนั่งด้านหลังนะคะ เบาะนั่งด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่เบาะหนังสีดำแล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับใส่อุปกรณ์นะคะ แต่อุปกรณ์เนี่ยเดี๋ยวก่อนที่จะมีการส่งมอบจะมีการนำอุปกรณ์มาใส่ให้อีกทีหนึ่ง อุปกรณ์ครบถ้วนแน่นอนนะคะ โครงสร้างเขาก็มาเดิมๆค่ะ คันนี้นะคะ เลขไมล์ก็ไมล์แท้ โครงสร้างก็โครงสร้างเดิม การันตีเลยในส่วนของตัวโครงสร้างเลขไมล์นะคะ ตรวจสอบประวัตินะ ถ้าลูกค้านำรถไปตรวจสอบประวัติแล้วพบเจอการชนหนักนะคะ น้ำท่วมนะคะพลิกคว่ำชนอย่างแรงนะคะ ลูกค้านำรถมาขายคืนเต็นท์เลย เต็นท์รับซื้อนะคะ เต็มจำนวน ทางบริษัทรับซื้อเลยเต็มจำนวน สำหรับคันนี้เดี๋ยวแจ้งนิดหนึ่งนะคะ ราคา สี่เก้าเก้า เนี่ย งวดผ่อนนะคะ ถ้าลูกค้าฟรีดาวน์ตกอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่า ฟรีดาวน์ เก้าพัน กว่า ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเก้าเก้า สำหรับลูกค้ามีเครดิตเนื่องจากเป็นรถกระบะนะคะ เป็นรถกระบะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจแล้วก็มองหารถกระบะไปใช้งานนะคะ หนูเล็กแนะนำเลยคันนี้คุ้มจริงนะคะ นี่สเกิร์ตด้านหน้านะคะ ติดตั้งมาเรียบร้อยจากโรงงาน คือเรียกได้ว่าชุดแต่งเนี่ยมาครบจัดเต็มนะคะ ลูกค้าออกรถไปเนี่ยแทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าเรื่องของเหลวทางเราก็ดูแลให้ ภาษีพรบดูแลให้ ตัวรถดูแลให้ ภายในนะคะ มีการทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ภายข้างนอกเนี่ยก็ขัดเคลือบสีให้อย่างดี ภายในสปาให้ ในห้องเครื่องสปาให้นะคะ รับรองเลย ออกรถกับทางบริษัทเพชรยนต์เนี่ยไม่น้อยหน้าป้ายแดงเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยู่ในคลิปนี้นะคะ แล้วสนใจอยากจะออกรถคันนี้ติดต่อหาหนูเล็กเลย คันนี้ยังไม่ติดจองนะ อยากได้ของแถมอะไรเพิ่มติดต่อมาได้แจ้งว่ามาจากคลิปของหนูเล็กนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ